สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นะครับโอเคเรามากันที่เรื่องแรกครับล่าสุดทางสโมสรเนี่ยได้มีการประกาศแต่งตั้งเดวิดแฮร์ริสันนะครับเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของทางสโมสรนะครับเพื่อเป็นการดูแลทางด้านการดำเนินงานทั้งหมดในด้านกิจกรรมทางด้านฟุตบอลของทางสโมสรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมแหละว่าหน้าที่หลักๆเนี่ยจะมีแบบไหนบ้างแบบคร่าวๆนะครับก็จะมาทำงานร่วมกับจอห์นเมอร์เทอร์นะครับที่เป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬานะฮะคร่าวๆเนี่ยต้องบอกว่าหน้าที่เนี้ยเขาจะดูแลเรื่องของความเรียบร้อยของสนามฝึกซ้อมนะครับการจัดการเรื่องของการเดินทางไปแข่งขันรวมไปถึงการอำนวยความสะดวกให้กับทัพนักเตะทุกชุดนะครับชุดใหญ่ชุดเยาวชนรวมไปถึงทีมชุดหญิงด้วยด้านอื่นๆก็มีเหมือนกันก็อยู่ที่ทางสโมสรเนี่ยจะมีการมอบอำนาจให้นะครับดูกันในเรื่องนั้นก่อนแต่ว่าถ้าเกิดพูดได้ว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการประสานงานกับทีมงานโค้ชได้ไหมสามารถทำได้นะครับสามารถไปอยู่กับข้อมูลเชิงลึกแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าทำงานเบื้องหลังเป็นระดับ board director อยู่แล้วอยู่ที่ทางสโมสรจะอนุญาตให้ไปประสานงานกับผู้ฝึกสอนได้หรือเปล่านะครับซึ่งน่าจะทำได้ในจุดนั้นนะฮะเรื่องของการจัดกิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับกิจกรรมการกุศลนะครับประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆนะฮะหรือว่ากิจกรรมทางด้านสังคมอื่นๆที่สโมสรเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยทางสโมสรก็จะมีกิจกรรมหรือว่ามีเรื่องของเกี่ยวกับการกุศลอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็จะมีการตรวจสอบสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับอุปกรณ์ที่อยู่ภายในสนามซ้อมอุปกรณ์ต่างๆภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่ามีความพร้อมในการใช้หรือเปล่านะครับถ้าถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการเจรจาหรือว่าโอนย้ายนักเตะหรือเปล่านะครับสามารถเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องได้ครับทั้งเรื่องของการเจรจาเรื่องของการเซ็นสัญญาฉบับใหม่เรื่องของการเซ็นนักเตะรายใหม่เข้ามารวมไปถึงการยกเลิกสัญญานะครับคือสามารถเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของสัญญานักเตะได้นะครับเรื่องของการพูดคุยกับตัวแทนของทางนักเตะรวมไปถึงถ้าเกิดไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ไหมก็สามารถทำได้ครับเรื่องของการดูแลบัญชีนะครับเรื่องเกี่ยวกับค่าเหนื่อยอะไรต่างๆนะฮะบันทึกการเงินต่างๆนะครับเออก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ถือว่าขอบขอบงานเนี่ยถือว่ากว้างมากๆแล้วก็งานส่วนใหญ่เนี่ยก็โอ้โหหลากหลายพอสมควรนะฮะที่จะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของภายในสโมสรนะครับแต่ก็อย่างที่ผมอธิบายไปด้วยนะครับว่าอยู่ที่ทางสโมสรด้วยว่าทางสโมสรเนี่ยจะมีการมอบอำนาจให้มากน้อยแค่ไหนกันนะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าสำหรับทางเดวิดแฮร์ริสันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขา เป็นคนเมืองแมนเชสเตอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เริ่มต้นทำงานเป็นพนักงานในแผนกขายตั๋วเข้าชมในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดด้วยนะครับก่อนที่จะย้ายไปทำงานกับเอเวอร์ตันแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยประมาณยี่สิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็ตำแหน่งล่าสุดก็คือการเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็มีการเตรียมที่จะโยกมารับตำแหน่งกับแมนยูนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสัญญาเดิมจะหมดในช่วงสิ้นเดือนนี้แล้วก็จะโยกมารับตำแหน่งกับแมนยูในลำดับต่อไปนะครับตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับโอเคนี่คือข้อมูลที่เอามาฝากกันนะครับเรื่องแรกมีการประกาศตามนี้นะฮะก็มีการปรับแต่งปรับจูนเกี่ยวกับเรื่องของเบื้องหลังหลังบ้านกันหน่อยนะครับให้มันมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของพอสโคนะครับพอสโคเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนั่นแหละที่เราเนี่ยบุกไปเยือนทางบาร์เซโลนาแล้วก็เสมอกันมาสองประตูต่อสองด้วยกันนะครับพอสโคเนี่ยได้มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับข้อผิดพลาดแล้วกันนะครับมีนักเตะสามคนนะครับที่พอสโคเล็งเป็นพิเศษนะครับสโคเนี่ยกล่าวว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมาดูจังหวะที่แมนยูเสียประตูแรกครับไทเลอร์มาเลเซียเนี่ยปล่อยให้กับมาโก อลอนโซเป็นอิสระมากจนเกินไปครับซึ่งในจังหวะดังกล่าวเนี่ยมันถือว่ามันเป็นการเคลื่อนที่แบบพื้นฐานมากๆครับของทางอลอนโซแล้วก็มาเลเซียเนี่ยไม่ได้ตามประกบเลยนอกจากนี้เนี่ยผมเนี่ยยังคิดว่าดาบิด เด เคอาเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะนั้นอีกด้วยบอลเนี่ยมันเบียดเสาเข้าไปแบบง่ายๆครับซึ่งดาบิด เด เคอาเนี่ยดูกังวลเล็กน้อยนะว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีการเอียงตัวไปชนเสาหรือเปล่านะครับแต่ในรายของมาเลเซียเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นครับเขาต้องประกบอลอนโซให้ได้และเมื่อไม่เป็นเช่นนั้นครับทางเฟร็ดเนี่ยก็ต้องเข้ามาช่วยด้วยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับจนทำให้แมนยูเสียประตูกันไปนะครับนี่คือมุมมองทางปอสโคที่ได้มีการคอมเมนต์จังหวะการเสียประตูนะฮะในจังหวะที่มาโก อลอนโซเนี่ยมงเข้าไปในมุมมองของทางปอสโคก็มีการวิจารณ์เกี่ยวกับสามนักเตะสามรายนี้นะครับส่วนเรื่องของมาคาร์ แรชฟอร์ดนะครับหลังจากจบเกมที่เราพบกับบาร์เซโลนาเนี่ยสื่อสเปนส่วนใหญ่ก็มีการกล่าวยกย่องชื่นชมผลงานของมาคาร์ แรชฟอร์ดนะครับอย่างเช่นมาก้าครับสื่อดังของสเปนเนี่ยก็ยกย่องว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่ดูมีความน่ากลัวนะทำให้แนวรับของบาร์เซโลนาเนี่ยสั่นคลอนได้นะครับทำให้แนวรับของบาร์เซโลนาเนี่ยมีข้อผิดพลาดได้นะครับแล้วก็ถือว่ามาคาร์ แรชฟอร์ดเนี่ยเป็นศูนย์หน้าที่สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้นะฮะก็อารมณ์ประมาณว่าคนคนเดียวเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้เปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้นะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการทำประตูหนึ่งประตูแล้วก็อีกหนึ่งประตูก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับรวมกันแล้วเป็นสองประตูที่เกิดขึ้นในเกมที่แมนยูเนี่ยตีเสมอทางบาร์เซโลนาได้ สองสอง นะครับซึ่งอีกกระแสหนึ่งนะครับบุนโด เดปอร์ติโวเนี่ยก็บอกว่าถึงแม้ว่าทางชาบีเนี่ยจะมีการวางในรายของโรนัลด์อาราโคไว้ประกบมาคาแรชฟอร์ดแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่สามารถประกบหรือว่าหยุดเกมรุกของมาคาแรชฟอร์ดได้ก็คือมันไม่ได้ผลนั่นแหละเนื่องจากว่าแนวรุกรายเนี่ยฟอร์มร้อนแรงนะครับแล้วก็อยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับรวมไปถึงเขามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการทำประตูถึงสองประตูด้วยกันนะครับแล้วก็สื่อที่สามนะครับอย่างสปอร์ตเนี่ยก็มองว่าโอ้โหแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นนักเตะที่ตอนนี้หยุดไม่อยู่แล้วนะครับเป็นนักเตะที่ฟอร์มแรงมากๆจริงๆนะฮะนี่ก็เป็นจากฝั่งสเปนนะสื่อของฝั่งสเปนเนี่ยก็มีการชื่นชมผลงานของทางแรชฟอร์ดในเกมนัดล่าสุดนะครับแล้วก็แต่ละสื่อเนี่ยเป็นสื่อดังๆทั้งนั้นนะครับส่วนเรื่องราวของเปรดี้กันหน่อยนะครับแล้วมันก็เชื่อมโยงไปที่แมตช์ที่บาร์ซ่าจะต้องพบกับแมนยูในเลกที่สองด้วยนะฮะซึ่งเบรดี้เนี่ยอาจจะต้องพักราวๆ สามถึงสี่ สัปดาห์ครับถือว่าเป็นข่าวร้ายของบาร์เซโลน่านะแต่ว่ามันเป็นข่าวดีของแมนยูนะฮะกาบีก็ไม่สามารถลงสนามได้นะครับรวมไปถึงเบรดี้เองเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีโบสเกตอีกนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บกันไปนะครับก็ถือว่าขาดตัวหลักบางรายเหมือนกันนะครับในเลกที่สองที่ต้องไปเยือนถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดของเรานะครับส่วนข้อมูลอื่นๆกันบ้างครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากนะครับที่นักข่าวเนี่ยได้มีการยิงคำถามเรื่องของการลุ้นแชมป์ครับเนื่องจากว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็มีสะดุดซิตี้ก็มีสะดุดบ้างในช่วงเกมนัดล่าสุดมานี้นะครับนะไม่ใช่เกมที่พบกับอาร์เซนอลนะแต่ว่าเกมก่อนหน้านั้นอาจจะมีสะดุดไปบ้างนะครับอาร์เซนอลก็เช่นเดียวกันซึ่งแมนยูเนี่ยจะมีโอกาสลุ้นแชมป์หรือเปล่าเทนฮากเนี่ยก็มีการตอบนักข่าวนะครับว่าบอกตามตรงครับว่าเราเนี่ยยังไม่ได้คิดไปไกลถึงเรื่องนั้นนะครับที่เราโฟกัสอยู่เสมอเนี่ยก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องในช่วงเดือนเมษายนนะครับแล้วค่อยมาดูกันครับว่าเราจะต่อยอดไปสู่อะไรได้บ้างผมเนี่ยบอกเสมอครับว่าเราเนี่ยต้องโฟกัสแบบเกมต่อเกมเท่านั้นเราเนี่ยคิดแค่เรื่องว่าเราจะดีขึ้นกว่าเกมที่ผ่านมาได้อย่างไรนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเปลี่ยนผ่านจากเกมหนึ่งไปสู่อีกเกมหนึ่งด้วยพลังงานแล้วก็โฟกัสที่เหมาะสมนะครับนักข่าวเน้นย้ำไปอีกนะครับว่าเรื่องของช่องว่างเกี่ยวกับตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยตอนนี้แมนยูก็ตามมาเนี่ยมันจะทำให้แมนยูมีลุ้นได้หรือเปล่านะครับเทนฮากก็เลี่ยงต่อไปอีกนะครับเทนฮากก็บอกว่ามันก็หมายความว่าเราเนี่ยต้องชนะในวันอาทิตย์นี้ก่อนนะครับเราเนี่ยต้องเก็บสามคะแนนจากเลสเตอร์ให้ได้อันนี้คือสิ่งที่เอริกเทนฮากเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์มาแล้วกันนะครับเกี่ยวกับโอกาสการลุ้นแชมป์ก็ชัดเจนนะเทนฮากเป็นคนให้สัมภาษณ์ที่ชัดเจนมากๆไม่ว่าจะโดนนักข่าวยิงคำถามว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์ไหมตอนนี้ลดช่องว่างได้แล้วนะครับมีโอกาสขึ้นไปลุ้นแชมป์กับทางอาร์เซนอลซิตี้หรือเปล่านะครับเทนฮากก็ตอบแบบเดิมนะครับว่าโฟกัสเพียงแค่เกมต่อเกมเท่านั้นยังไม่สามารถมองไปไกลได้นะครับก็ให้สัมภาษณ์เหมือนเดิมนะฮะในเรื่องนี้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เอริกเทนฮากมีการให้สัมภาษณ์นะครับก็คือเรื่องของการเทคโอเวอร์นะครับเทนฮากโดนยิงคำถามครับว่า คุณเนี่ยทราบข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อสโมสร Manchester United หรือเปล่าในช่วงนี้นะครับเทนฮากบอกว่าเราเนี่ยกำลังติดตามข่าวนี้อยู่นะครับเพราะมันคือเรื่องของทางสโมสรของเราแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องโฟกัสไปที่ฟุตบอลก่อนนะครับการฝึกซ้อมทิศทางการเล่นของเรานะครับแล้วก็ลงสนามเล่นเกมนะฮะเราเนี่ยกำลังสนุกกับสิ่งนี้ไปด้วยกันนะครับมันเป็นเรื่องสนุกที่ได้ทำงานแล้วก็มุ่งสมาธิไปที่เกมการแข่งขันเรามีโปรแกรมลงแข่งถึงสี่รายการแต่เรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของคนภายในสโมสรที่ต้องตัดสินใจแล้วก็ใช้ความพยายามสำหรับกระบวนการดังกล่าวไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเราโดยตรงนะครับซึ่งทางสโมสรเนี่ยได้มีการแจ้งกับผมแล้วนะครับว่ากระบวนการการทำงานเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็ผมเนี่ยโฟกัสอยู่ที่ฟุตบอลเท่านั้นส่วนพวกเขาเนี่ยก็ไปโฟกัสส่วนอื่นๆแผนกต่างๆแล้วก็การหาเงินเข้าสโมสรไปนะครับก็มันเป็นคนละส่วนกันนะฮะแต่ว่าถามว่าได้รับเรื่องได้รับทราบเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์หรือเปล่าได้รับทราบแล้วนะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบต้องไปควบคุมการขายสโมสรต้องไปควบคุมเกี่ยวกับการเงินหน้าที่ของเขาก็คือการคุมทัพการดูแลนักเตะเท่านั้นเองนะครับส่วนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็รอติดตามกันในเรื่องนั้นนะครับเรื่องราวอื่นครับที่น่าสนใจครับก็มีข้อมูลออกมาจาก The Atlantic นะครับคือ The Atlantic เนี่ยสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยได้มีการจัดทำแบบสำรวจให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการบุกนะครับว่าอยากให้ใครเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของทางแมนยูนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเราเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นฝั่งกาตาร์หรือเปล่านะครับแต่พอทำไปทำมาเนี่ยนะฮะผลโหวตที่ The Atlantic เปิดโหวตเนี่ยมีการเทคะแนนให้กับเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ครับไปถึง หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะส่วนกลุ่มทุนที่ตามมาก็คือกลุ่มทุนกาตาร์อันดับสองครับ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมาก็คือพวกอีลอนมัสก์พวกแบบเอ่อเกี่ยวกับอเมซอนอะไรต่างๆนะครับที่ตามมานั่นแหละนะฮะซาอุดิอาระเบียอะไรประมาณนั้นนะครับที่มี list รายชื่อออกมาแต่ทีเนี้ยที่มันน่าสนใจก็คือแฟนบอลเนี่ยหรือว่าแฟนบอลฝั่งนั้นเนี่ยเขาเทผลโหวตไปที่เซอร์จิมเนี่ยอาจจะมองว่าเซอร์จิมแกเป็นแฟนบอลตัวยงของแมนเชสเตอร์หรือเปล่านะครับอะไรประมาณนั้นด้วยหรือเปล่านะแล้วก็มีโปรไฟล์อะไรต่างๆที่ดูที่จะบริหารทีมแมนยูได้ดีกว่านะครับแต่มันก็มีมุมมองที่แย้งกันออกไปแหละก็คือเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยที่มันเป็นข้อสงสัยว่าเซอร์จิมแกจะไหวหรือเปล่าคือเทคโอเวอร์เนี่ยมันก็ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงถูกไหมครับแล้วก็ไหนจะมีค่าบริหารทีมอีกนะฮะปรับปรุงซอกนั้นซอกนี้นะครับการทุ่มเงินซื้อนักเตะอีกนู่นนี่นั่นนะครับจะไหวหรือเปล่านะฮะแต่มันก็เป็นผลโหวตที่ออกมานั่นแหละกับแฟนบอลบางส่วนที่โหวตให้เซอร์จิมเนี่ยเหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของทางแมนยูนะครับเหนือทางกลุ่มทุนกาตาร์ที่เชื่อได้ว่าแฟนบอลฝั่งไทยเนี่ยเชียร์กาตาร์มากกว่านะครับประมาณนี้นะฮะเป็นผลโหวตเฉยๆนะต้องย้ำก่อนนะครับส่วนสกายปอร์ตครับมีการให้ข้อมูลกันออกมานะฮะว่าหากกลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยต้องการเป็นเจ้าของทีม Manchester United เนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องลงทุนอย่างหนักให้กับทางสโมสรนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับเทคโอเวอร์ก็ถือว่าใช้เงินมหาศาลแล้วคุณต้องมาล้างหนี้ที่ตระกูลเกลเซอร์แบกเอาไว้ให้กับทางสโมสรด้วยรวมไปถึงการพัฒนาสนามฝึกซ้อมการพัฒนา สนามการแข่งขันรวมไปถึงบริเวณโดยรอบด้วยนะครับผมว่าเรื่องเนี้ยไม่ใช่เพียงแต่กลุ่มทุนกาตาร์เท่านั้นสกายบอร์ดเขาอาจจะหมายถึงว่ากลุ่มทุนไหนก็ตามอ่ะที่เข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ยคุณต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับเป็นลำดับต้นๆแล้วกันล้างหนี้นะครับให้สโมสรไม่มีหนี้พัฒนาสนามฝึกซ้อมพัฒนาภายในสโมสรก่อนแล้วก็ลำดับต่อไปก็บริเวณรอบข้างหรือว่าอะไรก็ตามแต่ก็พัฒนากันไปนะฮะก็นี้ก็คือเรื่องสำคัญที่ผมมองว่าสื่อส่วนใหญ่แฟนผีส่วนใหญ่ก็บ่นกันมาหลายปีแล้วนะครับที่เกลเซอร์ไม่เคยพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยนะครับเรื่องของภายในสโมสรนะฮะก็หวังว่ากลุ่มทุนรายใหม่เข้ามาจะมีการพัฒนาเกี่ยวกับจุดดังกล่าวด้วยนะฮะมันจะได้แบบเลิกแบบคาราคาซังแบบนี้สักทีนะครับเกี่ยวกับประเด็นของตลาดซื้อขายนักเตะปิดท้ายกันดีกว่านะครับมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างก็มีรายงานกันออกมาเป็นข่าว gossip จากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับมีการระบุว่า Manchester United เนี่ยกลายมาเป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเลาตาโร่ มาร์ติเนซศูนย์หน้าของอินเตอร์มิลานไปร่วมทีมนะครับหากนักเตะเนี่ยตัดสินใจย้ายออกจากอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งเอริกเทนฮากยังมีความต้องการศูนย์หน้ารายใหม่แล้วก็ว่ากันว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของมาร์ติเนสด้วยนะครับถึงขั้นที่มีการติดตามฟอร์มการเล่นของมาร์ติเนสเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะทำให้เรื่องเนี้ยก็อาจจะมีดีลเกิดขึ้นกันก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ปัญหาก็มีเหมือนกันเนื่องจากว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยมีการตั้งราคาค่าตัวของมาร์ติเนสเนี่ยไว้ราวๆอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้นั่นคือเรื่องที่ยากลำบากนะครับก็เป็นข่าว gossip ประมาณนี้ส่วนในรายของแนวรุกอีกหนึ่งคนที่มีข่าวมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วก็คือมาคัสตูรามนะครับแนวรุกของบรูเซียบูเซนกัตบักนะครับซึ่งมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากว่าสัญญาใกล้ที่จะหมดนะครับแล้วก็แมนยูก็เคยมีข่าวอย่างที่บอกกันไปซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตามรายงานจากกันโชเมคาโต้บอกว่าแมนยูก็ยังคงสนใจอยู่นะไม่ได้แบบตัดรายชื่อมาคาตูรามทิ้งนะฮะยังสนใจอยู่ถึงแม้ว่าหลังๆเนี่ยอาจจะมีข่าวกับเคนกับโอซิมเฮนซะเยอะนะครับแต่ว่าในรายของตูรามก็ยังสนใจแต่แมนยูก็ต้องไปแข่งกับอาร์เซนอลสเปอร์ Liverpool ที่ร่วมแย่งชิงนักเตะรายนี้แบบฟรีเช่นเดียวกันในช่วงซัมเมอร์นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ